ก็เคยมีท่านอดีตผู้บัญชาการทหารอากาศท่านหนึ่งได้พูดไว้สักสองสามปีที่แล้วท่านพลอากาศเอกนภาเดช ทูปะเตมี ท่านพูดว่าถ้าเกิดเสียงเครื่องบินที่อยู่บนท้องฟ้าเหนือบ้านเราเนี่ยเป็นเครื่องบินของเราเนี่ยขอให้เราอุ่นใจขอให้เรามีความมั่นใจเรามีความสบายใจแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่ใช่เครื่องบินของเราแล้วเนี่ยอันเนี้ย เราจะต้อง ระมัดระวังแล้วก็อาจจะเกิดความสูญเสียในอนาคตได้เยอะครับ
คันหนึ่ง แต่ข้างในนี่นะครับ สเปคแบบรถสปอร์ต
อ้าวตอนนี้เครื่องบิน เอ ที ซิก Airborne ไปเรียบร้อยนะครับเมื่อสักครู่เขา line up ไปแล้วนะครับผม นี่เลยครับ นี่คือเสียงของ
ว่าจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยไม่ได้ซื้อเครื่องบินใบพัดอย่างนี้มาอย่างเดียวนะครับทอไทยเราเนี่ย
เมื่อสักครู่ยังไม่อ่ามันยังไม่จบแค่นี้นะฮะ เมื่อสักครู่เป็นแค่เพียงการบินจากทิศเหนือลงมาทิศใต้ใช่ไหมครับ นี่เดี๋ยวรอดูครับ เดี๋ยวเขาจะม้วนแล้วก็วนกลับมาหาพวกเราอีกรอบหนึ่งครับ
สามารถทำได้ก็มีเยอะแยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Close Air Support หรือภารกิจ บี เอ ไอ นะครับ Battlefield Air Interdiction นะครับ นั่นก็คือการที่สกัดกั้นการส่งกำลังทางภาคพื้นของข้าศึกนะครับ และรวมถึงภารกิจในการคุ้มกันเฮลิคอปเตอร์ หรือ Combat Search and Rescue นะครับ ก็สามารถทำได้ครับ
ครับใช่ครับ The Beechcraft eighty-six Wolverine, designated eighty-six T H in Royal Thai Air Force Service, is primarily designed for close air support, covert air control. In over two hours of duration, eighty-six T H has capability Took place in Wichita, Kansas from twelfth of February to fifteenth of May twenty twenty-four. There were eight pioneers from forty-one Squadron Wing forty-one. They attended the course, which includes close air support mission, training with the M X fifteen D I configuration, G B U.
ขออนุญาตเรียนเชิญคณะกรรมการบริหารโครงการ ผู้บังคับบัญชาระดับสูง และผู้บังคับบัญชากองบิน
ครับ และลำดับต่อไปครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการทหารอากาศประธานในพิธีครับ ขึ้นแท่นรับ
แต่เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรจังหวัดเชียงใหม่เป็นครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง จนถึงปัจจุบัน ได้มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในจังหวัดเชียงใหม่ ถึงจำนวนกว่า สี่สิบ โครงการด้วยกัน
พลภูมิสิริครับ เป็นนามที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงพระราชทานให้ มีความ